สวัสดีครับ อยู่ในช่อง แน็ก สำเพ็งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม สงครามโลกครั้งที่2เป็นเกมในมือถือนะครับ เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะ บอกไว้ก่อน ถ้าใครเคยเล่นแล้ว อัพมาเวอร์ชั่นใหม่ สามารถเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยได้นะครับ
There they are! Shoot to kill!
ด่านนี้ผมชอบมากนะ มันจะมีรถถังด้วย นี่รถถังฝ่ายศัตรูนะครับ คน โดนพั่วไปดิครับ เช็ดก่อนนะ รถถัง ต้องหลบๆนะครับ อย่าให้รถถังเห็นนะ วิเขาไม่เห็นเราจริงอะ โอ้ยอึดมากเลยนะ เกมนี้สามารถอัพเลือดได้ถึง300กว่านะตอนนี้เลือดของผมแค่120กว่านะครับ เราก็จะไปเอารถถังของเราบ้างนะครับ วิ่งไปก่อน เอ้ย รถถังไฟศัตรูมา ขับอีกหา เฮ้ย รถถังไม่เห็นเรานะครับ
Grenade out!
ระเบิดไปกินหน่อย โอ้ย <laughs> โอ้ย เห็นจนได้
Here they are! Shoot to kill!
ว่าอันนี้นะ น่าจะไม่มีข้างนะครับ น่าจะไม่มีข้างครับ เป็นห้องที่แบบว่าเล่นแบบเจอใครก็ต้องยิงนะครับ แบบว่า ไม่มีทีมไม่มีข้าง ต้องชนะด้วยตัวคนเดียวนะครับ คนที่ได้รถถังไปนี่แบบโชคดีมากเลยนะ โอ้เสียงปืน หนักแน่นมาก ว่าไงจะช่วยเหลือนะครับ
Throwing a grenade!
หัวแตก ไม่แตกนะครับ เฮ้ยมีคนทางนี้ อยู่ข้างในนะครับ อันนี้คือระเบิดแก๊สนะครับ โดน ฝั่งไม่แตกเลยนะ เฮ้ย แตกเลยครับ ระเบิดแก๊สพิษ โอ้ตายเพราะแก๊สพิษนะครับ ตรงนั้นมีรถถังนะเราต้องหลีกเลี่ยงรถถังนะครับ เราไม่ได้เอาปืนยิงรถถังมา เสียดาย ยิงใครอยู่เหรอพ่อหนุ่มหัวแตกไปดิครับ หัวขมำเลยนะ เฮ้ยอยู่ๆมาโผล่นี่ได้ไงเนี่ย
Magazine is out. I'm reloading.
เราจะไป หัวแตกเลยครับ
Magazine out.
โอ้หลังเข้าเหมือนกันนะ
Reloading.
ต้องหนีโอ้โหว่าแล้วหนีไม่ทันด้วยแรงมากเลยนะครับ
Here they are. Shoot to kill.
ไม่ทันครับ เราน่าจะแพ้นะครับเพราะว่าเราเข้าไปไม่ทันเกมเริ่มตั้งแต่แรกนะครับ อ้าวเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดแสดงว่าผมชนะสิ ครับ ก็ขอจบ